สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะแกล้งน้องสำเร็จค่ะเพื่อนๆ เราจะแกล้งเขาค่ะ วันนี้แม่มีมะละกอนะ สำเร็จ วันนี้แม่มีมะละกอนะลูก มึงจะกินไหมมะละกอ กินไหม เฮ้ กินไหม กินมะละกอไหมลูก กินไหมฮะ กินไหมมะละกอน่ะกินไหมฮะ เอา เราแกล้งแล้วเราก็ต้องให้น้องกินค่ะมะละกอเรามีเยอะค่ะเพื่อนๆมะละกอเราสุกสามสี่ลูกค่ะ เราก็เลยมีมะละกอให้น้องหมากินค่ะ วันนี้อากาศก็เย็นค่ะ น้องหมาก็หนาวเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ให้ น้องหมาใส่เสื้อหรอกค่ะเพื่อนๆ ใส่เสื้อไม่ได้เขาถอดทิ้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ อ้าวน้องอานมาแล้ว น้องอานมาแล้ว เห็นน้องนำเห็นน้องสำเร็จกินมะละกอไม่ได้มาแล้ว เออ มึงนี่เขาไม่ได้กินเลยมึง เออ ให้ตัวอื่นเขากินบ้างไหมมะละกอน่ะ หืม เอา มะละกอติดกันเราแช่ไว้ อืม อ่ะ อาน อืม น้ำโชคกินไหมลูกมะละกอกินไหมลูก กินไหม กินไหมลูก ให้น้องน้ำโชคกิน เร็ว กิน กิน เร็ว อย่าลีลา มึงลีลาให้สำเร็จกินนะมึง นั่น นั่น ไอ้สำเร็จมันเร็วมากเลย มันชอบอยู่แล้วมะละกอ <laughs> น้องหมา น้องสำเร็จนี่ชอบมากเลยกับมะละกอค่ะเพื่อนๆอ่ะ กินแล้วผิวพรรณดีค่ะเพื่อนๆ น้องหมากินก็ทำให้เขาสุขภาพดีนะคะ เรา เรากินมะละกอก็ทำให้เราสุขภาพดีด้วยค่ะ ก็ลองทานดูนะคะ คนไหนที่ไม่ไม่ชอบทานมะละกอค่ะ ทานแล้วมีประโยชน์เยอะค่ะมะละกอ ระบบขับถ่ายเราก็ดีด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเราดีด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าระบบขับถ่ายเราดีมันก็ทำให้ผิวพรรณเราดีค่ะ น้องหมาก็ผิวพรรณดีแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะน้องหมาชอบกินมะละกอ ให้ไอ้ ให้ไอ้อาน ให้ไอ้อาน <laughs> เราแกล้งน้องหมาค่ะเพื่อนๆ <laughs> เขาชอบอะไรเราก็ให้เขากินอันนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ เรากินมะละกอเขาก็กินตามค่ะ เพราะว่าเรา <laughs> สำเร็จ <laughs> มึง <laughs> กินจนได้แล้วนะมึงไอ้สำเร็จ มึงนี่จริงๆเลย มึงเก่งมากเลย <laughs> วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ